สวัสดีค่ะพี่เพื่อนชาว YouTube นะคะ ยักษ์ใหญ่เฉด90ค่ะ ตอนนี้เจ้ายักษ์เขากำลังซอยอยู่นะคะ แต่ว่าเราปล่อยก็ซอยไปก่อนเดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงนู้นที่มันจะเละแปลงนี้เราก็ตัดทิ้งไว้ โอ้ย นานแล้วค่ะเป็นเดือนแล้วมั้ง น่าจะประมาณนี้แหละ ในน้ำเป็นหญ้าคามันก็จะรกนิดนึงนี่นะคะ น้ำมันยังขังอยู่ ตอนนี้พี่คนขับแกก็ลองอยู่นะคะ ว่ามันจะเละไหม คือเวลาซอยกับเวลาวิ่งตามโสดเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะเพราะซอยเนี่ยเวลามันจะ ถอย เลี้ยวกลับ ช่วงปลายโสดเนี่ยมันก็จะเละใช่ไหมคะแกก็ลองอยู่ค่ะว่า ถ้ามันเละก็ทำไม่ได้ละ ต้องกลับบ้าน นะคะ เพราะช่วงนี้มันก็จะนี่ค่ะ มันเนี่ยมันจะเป็นน้ำ อย่างนี้นะคะมันจะเป็นโพะ แบบนี้นะคะวันนี้เราก็ไม่ลง นี่นะคะแปลงเราก็จะซอยตรงนี้ นี่จะเป็นคลองนะคะ น้ำใสมากตรงนั้นอะ ป่านี่นะคะ เราก็จะดูช่วงนั้นอะช่วงข้างหน้าที่พี่คนขับแก ซอยอยู่อะมันยังแข็งๆอยู่นะไม่น่าจะเละ แต่ช่วงข้างหลังพวกเนี้ยดินมันจะแบบนึง มันไม่เหมือนกัน น่าจะเละ นี่นะคะ พูดถึงนะตัดมาหญ้าก็รกเร็วนะมันเป็นหญ้าคาค่ะมันขึ้นเร็ว นี่นะคะ หญ้าคามันอยู่ช่วงกลางๆช่วงนี้ช่วงนี้ไปแต่ช่วงข้างหน้าจะเป็นหญ้าธรรมดานะคะ นี่เห็นไหมคะน้ำยังขังอยู่เลย ก็เดี๋ยวรอดูกันสักพัก ได้ไม่ได้ ไม่ได้ก็ให้เจ้ายักษ์ไปพักก่อน ฝนหยุดวันนี้ไม่ตกอีก พรุ่งนี้ก็ออกงานได้เลย นี่เป็นร่องรอยเรือเจ้ายักษ์เห็นไหมคะ ถูมาลากมาตรงนี้มันจะดินเละๆหน่อย นะคะ นี่ไปยังหัว เป็นรอยละ นะคะ เนี่ยน้ำมันยังขังอยู่ แต่น้ำมันขังอยู่นะช่วงนี้แต่ว่าดินข้างบนเนี่ยมันยังแข็งๆ พื้นที่มัน นี่น้ำขังเห็นไหมคะ เมื่อวานฝนตกทั้งวันเลยไง มันก็เลยแบบ ตกแบบทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ ก็ซอย นี่นะคะซอยจะเป็นตามโซนแบบนี้ นี่ที่เหลือๆนี่คือหญ้าที่เราตัดไปแล้วไง มันก็ขึ้นมาเร็ว ข้างหน้านี่ก็มีหญ้าคาเหมือนกันนะคะ ตรงที่น้ำขังๆนี่ก็เละแล้วนะคะเนี่ย เละละ ช่วงดินแข็งก็จะมีช่วงพวกนู้น นี่นะคะ ตรงนี้มันก็เป็นติดถนนนะคะ แต่ว่าถนนนี้ออกไปได้หลายทางค่ะ ไปออกมันเป็นทางลัดเป็นถนนใหญ่นะคะ รถก็วิ่งเข้าวิ่งออกเยอะมันไป ออกไปโรงเรียนได้ด้วย ทางลัดไปอะนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ครึ้มๆนะคะเนี่ย ไม่รู้ฝนจะมาอีกไหม ไอเราก็นึกว่าฝนจะหมดแล้วโอ้โห อุตส่าห์ดีใจอะนะคะไม่ทำงานอื่นเนาะ นี่ค่ะ ดูค่ะ ยางใบอาจจะร่วงหมดแล้วฝนยังไม่หมดเลย ทั้งที่ปกติช่วงนี้ฝนมันน่าจะหมดแล้วนะคะ ไม่ใช่แค่เราที่ลำบากนะคนตัดยางก็ลำบากเหมือนกัน ฝนตกตัดยางไม่ได้ นี่ค่ะนี่ก็ซอย โอเคค่ะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ ยักษ์ใหญ่T-S 90ไปที่ยักษ์เขา ไปเก็บของหนูก่อนแล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ